ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสองร้อยห้า นางเฒ่าเจียงไม่ทราบว่ายาเม็ดที่เย่เฉินนำออกมาคือยาเม็ดฟื้นชีพที่บรรพบุรุษตระกูลเจียงเคยบอกกล่าวกับลูกหลานในรอบพันปีที่ผ่านมา ยาเม็ดฟื้นชีพถือเป็นยาอายุวัฒนะสำหรับตระกูลเจียง มันเป็นตำนานที่มีอยู่ในความทรงจำของบรรพบุรุษเท่านั้น และพวกเขาก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้เห็นของจริงในตลอดชั่วชีวิตของพวกเขา ดังนั้น แม้แต่นางเฒ่าเจียงในเวลานี้ ก็คิดไม่ถึงว่ายาเม็ดที่อยู่ในมือเย่เฉินนี้ จะเป็นยาเม็ดฟื้นชีพที่กล่าวขวัญถึง เมื่อเป็นเช่นนี้ เธอจึงเชื่ออย่างจริงใจว่า นี่เป็นเพียงยาเม็ดชนิดหนึ่งที่เย่เฉินปรุงขึ้นเอง เธอก็ยังพูดโดยไม่ยั้งคิด ท่านผู้มีพระคุณ คุณให้ความเมตตาต่อฉันเปรียบเหมือนดั่งขุนเขา ฉันจะ เย่เฉินรู้ว่าเธอยังจะต้องการจะกล่าวปฏิเสธแบบเดิมซ้ำๆ เขาพูดตัดบทแบบสบายๆว่า ไม่เป็นไร มันเป็นแค่ยาเม็ดทั่วไป เหมือนกับที่คุณปรุงอาหารด้วยตัวคุณเองนำออกมาเพื่อรับรองแขก ไม่มีอะไร คุณก็เกรงใจจนเกินไป เช่นนี้ก็จะทำตัวเหมือนคนนอกแล้ว เมื่อนางเฒ่าเจียงได้ยินเช่นนี้ เธอก็กลัวว่าการปฏิเสธของเธอจะทำให้เย่เฉินไม่พอใจ ดังนั้นเธอจึงพูดอย่างระมัดระวัง เช่นนั้นก็ขอบคุณผู้มีพระคุณ หลังจากพูดเช่นนั้น เธอจึงใช้สองมือรับยาเม็ดฟื้นชีพจากมือของเย่เฉิน เย่เฉินเตือนว่า คุณยายเจียง ทำไมคุณไม่ลองทานมันดูละ นางเจียงพยักหน้าเบาๆใส่ยาเม็ดฟื้นชีพเข้าไปในปากของเธอ เดิมที นางเฒ่าเจียงต้องการกลืนมัน และตามด้วยน้ำทันที แต่เธอไม่คิดว่า ยาเม็ดที่ทานเข้าไปจะแปรเปลี่ยนเป็นสรรพคุณยาที่ให้ความรู้สึกแตกต่างทันทีที่ทานเข้าไป และกระจายไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เธอจะได้มีเวลาตกตะลึง เธอรู้สึกราวกับว่า ร่างกายของเธอเหมือนได้สัมผัสสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ ราวกับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วทุกอณูในร่างกายของเธอ สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกสบายทั้งร่างกายและจิตใจ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในชีวิตนี้ สิ่งที่เธอมองไม่เห็นก็คือ ผมสีขาวที่เป็นส่วนใหญ่ของเธอ เปลี่ยนเป็นสีดำในทันที และรอยย่นบนใบหน้าของเธอก็จางลงมากเช่นกัน ทำให้เธอดูอ่อนกว่าวัยมาก อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้นางเฒ่าเจียงจึงได้รับรู้ผ่านความรู้สึกของตัวเองว่า ยาเม็ดนี้ช่างน่าอัศจรรย์และไม่ธรรมดามาก ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถซ่อนความตกตะลึงของเธอได้ ถามเย่เฉิน ผู้มีพระคุณ ยาเม็ดที่คุณให้ฉันรับประทาน ทำไมถึงให้ความรู้สึกที่อัศจรรย์เช่นนี้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดอย่างใจเย็นว่า เพราะยาเม็ดที่ฉันให้คุณรับประทาน คือยาเม็ดฟื้นชีพ ยาเม็ดฟื้นชีพ ใบหน้าของนางเฒ่าเจียงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอยืนตัวแข็งทื่ออยู่ที่นั่นอย่างตกตะลึง ปากเอ่ยพึมพำ ท่านผู้มีพระคุณ คุณ คุณจะมียาเม็ดฟื้นชีพได้อย่างไร ฉัน ฉันเป็นยายแก่ที่ต่ำต้อย มีคุณธรรมใด มีความสามารถใด ฉันจะคู่ควรกับยาอายุวัฒนะแบบนี้ได้อย่างไร เย่เฉินพูดเบาๆ คุณยายเจียง คุณลองส่องเข้าไปในกระจก ตอนนี้คุณดูอายุน้อยลง ยี่สิบ ปีแล้ว บทที่ ห้าพันสองร้อยหก โดยไม่รู้ตัว นางเฒ่าเจียงควานหากระจกที่แตกร้าวของเธอ และเมื่อเธอมองเห็นตัวเองในกระจก เธอรู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่า เย่เฉินพูดอีกครั้งในเวลานี้ เมื่อคุณทานยาเม็ดฟื้นชีพนี้เข้าไปแล้ว รับประกันได้ว่าคุณจะสามารถช่วยลูกชายดูแลหลานๆของคุณ ยาเม็ดฟื้นชีพนี้สามารถช่วยให้คุณมีอายุเพิ่มขึ้นได้อีก ยี่สิบ ปี หากลูกชายของคุณไม่มัวแต่ชักช้า คุณอาจได้เห็นหลานชายคุณแต่งงานด้วยซ้ำ นี่ นี่ นางเจียงทั้งยินดีทั้งวิตกกังวล เดินวนไปมาที่จุดเดียวกัน เอาแต่พึมพำในปากว่า ฉันไร้ทั้งคุณธรรมและความสามารถ ไร้ทั้งคุณธรรมและความสามารถ เย่เฉินยิ้มพูดว่า คุณยายเจียง คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อีกต่อไป ปัญหาตอนนี้คือ จู่ๆคุณก็อายุน้อยลงมาก ถ้าคุณยังอาศัยอยู่ที่นี่ พวกเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง จะต้องประหลาดใจอย่างมาก หากเรื่องราวเผยแพร่ออกไปอาจเกิดปัญหาได้ ในความคิดของฉัน คืนนี้คุณรีบเก็บข้าวของและไปพร้อมกับพวกเรา เราจะส่งคุณไปที่ชูตู ช่วยคุณและลูกชายลงหลักปักฐาน คุณไม่มีญาติพี่น้องอื่นอีก มันเหมือนกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ที่แห่งนั้นลูกชายของคุณสามารถทำธุรกิจของตัวเอง และค้นหาความรักของตัวเอง ส่วนคุณสามารถอยู่กับเขาได้อย่างสบายใจ ตอนนี้คุณมีทั้งกำลังกายและกำลังใจที่จะช่วยเขารับมือสิ่งต่างๆ ทั้งหมดนี้มีแต่คุณอเนกอนันต์ ไร้โทษแต่อย่างใด คำพูดของเย่เฉินทำให้นางเฒ่าเจียงซาบซึ้งโดยสิ้นเชิง น้ำตาเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เนื่องจากตอนนี้ร่างกายของเธออายุน้อยลงมาก ทันใดนั้น เธอก็คุกเข่าลงต่อหน้าเย่เฉิน กราบกรานลงกับพื้น กล่าวด้วยความเคารพ ขอบคุณผู้มีพระคุณสำหรับความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของคุณ หญิงชราผู้นี้จะไม่มีวันลืมเลือน เย่เฉินช่วยพยุงเธอลุกขึ้น พูดหยอกเย้าว่า คุณยายเจียง ไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉัน คุณได้รับประทานยาเม็ดฟื้นชีพของฉันไป ดังนั้น ฉันจะไม่คืนสร้อยข้อมือเถากระดูกฟีนิกซ์แก่คุณ นางเฒ่าเจียงโบกมืออย่างรวดเร็วกล่าวว่า ฉันมอบสร้อยข้อมือแก่ผู้มีพระคุณไปแล้ว แม้ว่าคุณจะไม่ให้ยาเม็ดฟื้นชีพนี้แก่ฉัน ฉันก็ไม่มีวันรับของคืนจากคุณ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นก็ดีที่สุด ฉันคิดว่าเวลาเหลือไม่มากแล้ว คุณรีบจัดการเก็บข้าวของให้เรียบร้อย เมื่อพูดเช่นนั้นเย่เฉินพูดอีกครั้ง คุณควรนำเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องนำไปเท่านั้น สำหรับอาหารและเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องนำไป รถไม่สามารถเก็บสิ่งของได้มากมาย และฉันได้ขอให้คนในชูตูจัดการเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยแล้ว นางเฒ่าเจียงพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า และพูดอย่างจริงจัง ฉันจะเก็บแค่ป้ายสถิตวิญญาณของบรรพบุรุษ และภาพวาดทั้งสามนี้ หลังจากพูดจบเธอก็เริ่มเก็บข้าวของทันที เนื่องจากป้ายสถิตวิญญาณและภาพวาด เป็นของบรรพบุรุษต้นตระกูลเจียงและบรรพบุรุษคนอื่น มันมีความหมายมากสำหรับคนของตระกูลเจียง ดังนั้น เย่เฉินจึงไม่เข้าไปแทรกแซง นางเฒ่าเจียงเก็บป้ายวิญญาณทั้งหมดอย่างระมัดระวัง ใส่ไว้ในหีบห่อของเธอ จากนั้นก็เก็บภาพวาดทั้งสามทีละภาพ ค่อยๆม้วนวางลงบนกระดาษ อย่างไรก็ตาม เธอใส่ภาพวาดเพียงสองภาพลงในหีบห่อของเธอ ไม่ได้เก็บภาพวาดของเมิ่งฉางเซิง ที่วาดโดยบรรพบุรุษตระกูลเจียงไว้ด้วยกัน แต่เธอถือด้วยสองมือ ยื่นไปไว้ข้างหน้าเย่เฉิน และพูดอย่างจริงจัง ท่านผู้มีพระคุณ คุณเป็นผู้ทรงพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ หากบรรพบุรุษเมิ่งสามารถค้นพบหนทางแห่งอมตะได้อย่างแท้จริง ในอนาคตคุณและเขาอาจได้พบกัน ดังนั้น ฉันขอมอบภาพเหมือนของบรรพบุรุษเมิ่งนี้ให้แก่คุณ เย่เฉินตกใจเล็กน้อยปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด คุณยายเจียง นี่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลที่บรรพบุรุษของคุณทิ้งไว้ ฉันจะเอามันไปได้อย่างไร คุณควรเก็บไว้ดีกว่า ทันใดนั้น นางเฒ่าเจียงก็คุกเข่าลง มือทั้งสองประคองม้วนภาพวาด พูดอย่างไม่ลดละ ท่านผู้มีพระคุณ หญิงชราคนนี้จะพาเหยาเอ๋อไปจากที่นี่กับคุณในวันนี้ ในใจของฉัน สำหรับตัวฉัน สำหรับเหยาเอ๋อของฉัน และลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า ได้ตัดสินใจที่จะละทิ้งโอกาสในการรอบรรพบุรุษเมิ่ง หลังจากออกไปจากที่นี่ จากนี้ไป ตระกูลเจียงเพียงต้องการรับรู้ว่า บรรพบุรุษเคยมีประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่า บรรพบุรุษเมิ่งเคยมีสัญญากับบรรพบุรุษของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่พวกเราออกจากที่นี่ แม้ว่าบรรพบุรุษเมิ่งจะยังมีชีวิตอยู่ ถึงแม้เขาจะตามหาพวกเรา แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะพบพวกเรา แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ทำไมไม่ทิ้งภาพวาดนี้ไว้ให้คุณ ถ้าบรรพบุรุษเมิ่งยังมีชีวิตอยู่จริง และถ้าคุณมีโอกาสพบเขาในภายภาคหน้า คุณอาจจะสร้างมิตรภาพกับเขาผ่านภาพวาดนี้ได้ ถ้าคุณไม่ยอมรับภาพวาดนี้ หญิงชราคนนี้จะไม่ลุกขึ้น เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่เฉินก็อดทอดถอนใจไม่ได้ ความเป็นไปได้ที่บรรพบุรุษเมิ่งคนนี้จะยังมีชีวิตอยู่นั้น เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับศูนย์ แม้ว่าคัมภีร์สวรรค์เก้าลึกซึ้งอาจจะถูกเขียนโดยเขา แต่ฉันเกรงว่าเวลาผ่านไปกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี เขาคงไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้จนถึงวันนี้ หากต้องการมีชีวิตอยู่เป็นอมตะ ต้องการมากกว่าแค่พลังวิญญาณและยาอายุวัฒนะธรรมดา อย่างไรก็ตาม เมื่อเย่เฉินเห็นว่าหญิงชรายืนกราน ดังนั้นเขาจึงไม่ปฏิเสธ รับม้วนกระดาษนั้นมาด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วพูดอย่างเคร่งขรึมว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้น้อยคนนี้จะรับภาพวาดนี้ไว้ โปรดวางใจ ผู้น้อยคนนี้จะดูแลมันอย่างดี คุณรีบลุกขึ้นมาโดยเร็ว ในที่สุด นางเฒ่าเจียงก็ถอนหายใจโล่งอกแล้วลุกขึ้นยืน ในเวลานี้ที่นอกประตู เหยาเอ๋อบุตรชายของนางเฒ่าเจียงส่งเสียงกล่าวว่า นี่ แขกผู้มีเกียรติ ทำไมคุณถึงมายืนอยู่ที่นอกประตู ฉันเพิ่งล่าไก่ฟ้ามาสองตัว พวกมันทั้งอวบทั้งอ้วน เดี๋ยวฉันจะนำมันทั้งสองไปทำอาหารให้พวกคุณได้ลิ้มรส